สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของอาหารที่เป็นมากกว่าแค่ความอิ่มท้อง แต่ยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตจากอดีตสู่ปัจจุบัน คุณเคยสงสัยไหมว่า อาหารโบราณที่บรรพบุรุษเราทำกินกัน กับอาหารสำเร็จรูปที่เราซื้อได้ง่ายๆ ในร้านสะดวกซื้อทุกวันนี้ ต่างกันอย่างไร และอะไรคือคุณค่าที่สูญหายไป ย้อนไปในอดีต อาหารไทยโบราณคือศิลปะที่เกิดจากการใช้วัตถุดิบสดใหม่ตามฤดูกาลและหาได้ในท้องถิ่น ทุกขั้นตอนการปรุงล้วนใส่ใจ ตั้งแต่การเลือกวัตถุดิบ ไปจนถึงการปรุงรสด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศแบบธรรมชาติ ทำให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมและมีประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น เมนูต้มยำที่เน้นเครื่องสมุนไพร ไม่ใช้น้ำมัน หรือแกงอ่อมที่ไม่ต้องใช้น้ำมันในการผัด ทำให้มีไขมันต่ำ และได้สารอาหารเต็มที่จากผักนานาชนิด แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ความเร่งรีบในชีวิตประจำวันทำให้อาหารสำเร็จรูปเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้น อาหารเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกและเก็บรักษาได้นาน แต่เบื้องหลังความสะดวกนั้น คือการใช้วัตถุดิบแปรรูป สารกันบูด และสารปรุงรสชาติในปริมาณที่สูง เพื่อให้ได้รสชาติที่จัดจ้าน ถูกปาก และมีอายุการเก็บรักษาที่ยาวนาน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของเราในระยะยาว และในบางครั้ง อาหารปัจจุบันก็มีการปรับสูตรให้รสชาติเข้มข้นขึ้น โดยมีการใช้น้ำมันหรือน้ำตาลในปริมาณที่มากกว่าสูตรดั้งเดิม เห็นได้ชัดว่าอาหารโบราณเน้นคุณค่าทางโภชนาการ และใช้วิธีการปรุงที่ไม่ทำลายสารอาหารมากนัก ในขณะที่อาหารสำเร็จรูปเน้นความสะดวกและรสชาติเป็นหลัก ซึ่งอาจมาพร้อมกับปริมาณโซเดียมและไขมันที่สูงกว่ามาก สิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนกับดาบสองคมที่ต้องแลกมาด้วยความสะดวกสบายที่เราได้รับครับ การทำอาหารกินเองตามแบบดั้งเดิมไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่คิด เราสามารถปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้ได้อาหารที่อร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการ และที่สำคัญคือดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะ